เชิญท่านชยพล สท้อนดีครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชยพล สท้อนดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่จตุจักรพรรคก้าวไกลนะครับ เดี๋ยวผมขอสไลด์ขึ้นเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมสำหรับในมาตราเจ็ดนี่นะครับ กอรมนครับ กอรมนนะครับเป็นหน่วยงานที่เรียกได้ว่าตรวจสอบได้ยากที่สุดเลยครับเป็นหน่วยงานที่ไม่สามารถชี้แจงข้อมูลอะไรให้ได้เลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมกรรมาธิการเสียงข้างมากครับถึงได้สามารถปล่อยหน่วยงานนี้ให้ผ่านมาได้หน่วยงานตรงนี้นะครับเข้ามาชี้แจงในห้องอนุกรรมาธิการถึงสองครั้งด้วยกันครั้งแรกนะครับยังพอเข้าใจได้ครั้งแรกยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามาเป็นคิวแรกยังไม่ค่อยมีเอกสารอะไรมาเท่าไหร่ส่งแต่ฝ่ายบัญชีมาส่งคนทำเอกสารการเงินแต่ไม่ได้ส่งคนใช้งบประมาณมาในการชี้แจงแต่พอมาครั้งที่สองนะครับขนาดเอาไปต่อท้ายแถวให้แล้วก็ยังไม่สามารถจะชี้แจงอะไรอะไรได้อยู่ดีส่งคนกลุ่มเดิมเข้ามาครับแล้วก็มาพร้อมกับคำอธิบายเพิ่มขึ้นอีกแค่กระจึงเดียว ผมถึงได้อยากจะขอให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกันฟังกับบทนิทานอันนี้ครับกอรอหน้าห้อง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ากอรอหน้าห้องทำไมกอถึงได้จะต้องไปรออยู่ที่หน้าห้อง เอาสไลด์ลงก่อนเลยครับโครงการภายในแผนยุทธศาสตร์นะครับของกรมนเนี่ยจะมีเรื่องของโครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์รักษาความสงบภายในประเทศกรมนนะครับมันมีความน่าสงสัยหลายๆอย่างอยู่ตรงที่เนื้อหาของโครงการแล้วก็ตัวแผนงานตัวเหตุผลความจำเป็นต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีความสอดคล้องอะไรใดๆเลยอย่างเช่นเรื่องของโครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์รักษาความสงบภายในประเทศนะครับเรื่องของโครงการพัฒนาด้านการเมืองและการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ จำนวน สิบจุดห้า ล้านแล้วก็โครงการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติอีกสามสิบสามล้านนะครับสองโครงการนี้นะครับรวมกันแล้วสี่สิบสี่ล้านบาทเหตุผลความจำเป็นนะครับคือเรื่องของการให้ประชาชนเพิ่มการมีส่วนร่วมเผยแพร่หลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็หลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับถามครั้งแรกนะครับตอบอะไรไม่ได้ครับถามครั้งที่สองมาถึงได้ให้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ถึงค่อยลงรายละเอียดให้อีกนิดนึงนะครับบอกว่าเป็นการบอกว่าจัดเวทีเสวนาผู้นำชุมชนครับสอนหน้าที่พลเมืองเสวนาปัญหากลุ่มอาชีพรวมความรู้ปราชญ์ทำทำเนียบปราชญ์ ถามจริงๆครับสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการรักษาความสงบภายในประเทศนะครับคือไปสอนเขาทำเกษตรไปทำทำเนียบรุ่นของปราชญ์ให้เขาแต่บอกว่าอยู่ภายใต้การรักษาความสงบภายในประเทศเรื่องของการสร้างความสามัคคีให้คนในชาติไม่สามารถตอบอะไรได้ครับหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงพอถามขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมก็ไม่สามารถมีอะไรให้ได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเงินเรื่องของการค่าซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านที่ต้องเค้นนะครับกว่าจะให้เอกสารมาเพราะว่าตามความเข้าใจของพวกเราแล้วกอรมนนั้นไม่มียุทโธปกรณ์ใช่ไหมครับกอรมนเป็นหน่วยงานในการประสานงานเป็นหน่วยงานที่จะคอยประสานกับหน่วยงานต่างๆในท้องที่เพื่อให้ทุกคนนั้นออกมาร่วมมือกันในการทำงานเป็นหน่วยงานที่บูรณาการไงครับแต่ปรากฏว่ามีงบในการซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ กว่าจะให้เอกสารครับ เค้นแล้วเค้นอีกครับกว่าจะยอมเอามาเอามาคายให้แต่พอเอาออกมาวางให้ดูแล้วนะครับก็เป็นการซ่อมยุทโธปกรณ์ให้หน่วยอื่นๆครับของเด็ดๆเลยนะครับก็จะมีอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างนะครับการซ่อมระบบสำรองไฟให้ค่ายทหารครับซ่อมระบบสำรองไฟให้ค่ายทหารสามค่ายซ่อมกล้องตรวจการกลางคืนซ่อมรถเกราะซื้อแบตเตอรี่โดรนอย่างนี้ครับซื้อน้ำมันทำความสะอาดปืน และแต่ละรายการนะครับส่งเลขมาถ้วนๆครับส่งมาห้าล้านบ้างหกล้านห้าบ้างสี่ล้านบ้างเลขถ้วนๆครับ เหมือนกับว่ากลัวว่าเราจะไม่รู้ว่ามันมีปัญหาตุกติกอะไรซ่อนอยู่เหมือนกับว่าจะกลัวเราไม่รู้ว่าเป็นการเสกเลขขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เบิกกันไปมั่วๆสรุปแล้วกรมนนี่คือทำหน้านอกจากจะไปแย่งเรื่องของหน้าที่กรมการข้าวไปแย่งเขาสอนทำนากันแล้วยังต้องมาแย่งหน้าที่ของกรมการช่างต่ออีกเหรอครับ มันเซียนมาจากไหนมันเรียนที่ไหนมาผมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับผม ขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับสไลด์ที่สองครับ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของแผนงานยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงนะครับ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและการขับเคลื่อนนโยบายก็จะมีวงเงินทั้งหมดนะครับ สามร้อยสี่สิบห้าจุดหก ล้านนะครับแบ่งเป็นเรื่องของการประสานสัมพันธ์กับชุมชน หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านการพิทักษ์รักษาประชาชนและทรัพยากรของหน่วย ห้าสิบแปดจุดสาม ล้านการเคลื่อนย้ายซ่อมแซมฐานปฏิบัติการ ยี่สิบ ล้านแล้วก็อื่นๆอีก สิบห้าจุดหก ล้านนะครับ แต่สิ่งที่น่าสงสัยครับในก้อนนี้ คือต้องมีการจ้างเหมาลำเครื่องบินจากภาคเอกชน สิบสอง เดือนครับ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท คือเช่าทำไมครับ เช่าทำไมเช่าไปทำอะไรเดินทางอะไรมากมายทำไมถึงได้จำเป็นที่จะต้องเช่าเหมาลำเครื่องบินอย่างนี้เลยครับคืออดตั้งคำถามไม่ได้จริงๆครับ คือต้องเหมา airline เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเหรอครับ ไม่ติดปีกไม่หลีกทางให้นโยบายเหรอครับหรือนายไม่บินนโยบายไม่เดินอย่างนี้เหรอครับ เอาสไลด์ลงครับ สิ่งเหล่านี้นะครับคือทั้งหมดที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมตั้งใจจะชี้ให้เห็นนะครับว่ามันมีความตั้งใจไม่อยากจะให้ตรวจสอบครับข้อมูลที่ไม่ชัดเจนไม่สามารถชี้แจงได้เอกสารทั้งหลายนี่ก็หวงกันเหลือเกินพอถามไปก็ก็ตอบไม่ได้นะครับแต่พอผมจี้ถามไปเรื่อยๆนะครับพอถามมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ดูมันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลในอนุกรรมาธิการครับการชอบพักประชุม พอผมเริ่มจี้ถามเยอะๆถามคำถามมากๆขอเอกสารมากๆอยู่ๆก็ชอบมีการพักประชุมขอพักเบรกก่อนสิบนาทีกลับมาอีกทีพร้อมข้อสรุปเรียบร้อยว่าจะตัดหรือไม่ตัดอะไรบ้างพอผมจะขอถามซ้ำเดิมที่ผมเคยถามก็บอกว่าได้มีมติแล้วเราได้ขยับไปเรื่องถัดไปแล้วไม่สามารถถามต่อได้แล้ว ถามจริงครับแบบนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่ามันเป็นการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงถามจริงๆครับผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าการพิจารณางบครั้งนี้โปร่งใสรอบคอบ คุ้มค่าคุ้มเวลาคุ้มภาษีที่เอามาจ่ายให้เป็นเงินเดือนของกรรมาธิการทุกคนครับ บันทึกประชุมนะครับผมมีอยู่นะครับตรงนี้ในมือผมบันทึกประชุมผมมีอยู่เอกสารที่ผมขอไปขอเยอะแยะมากมาย เป็นหน้าๆเลยครับที่มีแต่ชื่อผมขอเอกสารอย่างเดียวไม่ได้เอกสารอะไรกลับมาสักอย่างแต่ปล่อยผ่านได้เฉยเลยครับ ถามจริงๆครับไปคุยกันข้างนอกห้องเนี่ยไปคุยอะไรอยู่ๆก็เปิดไมค์บอกกอรมนไปรอหน้าห้องเนี่ยครับถึงได้เป็นที่มาของเนื้อเรื่องของผมในวันนี้กอรอหน้าห้องไปคุยอะไรกันช่วยตอบชี้แจงหน่อยได้ไหมในฐานะกรรมาธิการเนี่ยครับ ถ้าเกิดไปคุยกันเองมันรู้เรื่องมากกว่าถ้างั้นช่วยมาชี้แจงให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยมันสมเหตุสมผลยังไงเอาเงินบอกว่าไปพิทักษ์เรื่องของความมั่นคงของประเทศเรื่องของไปสร้างความสามัคคีให้ประชาชนแล้วก็ไปทำทำเนียบรุ่นให้ปราดอะไรก็ไม่รู้ที่ชี้แจงอธิบายความสำคัญของมันจริงๆก็ไม่ได้อธิบายเชิงลึกก็ไม่ได้ขอถามถึงเรื่องของสไลด์ที่เอาไปสอนเอาไป เอาไปสอนงานเอาไปเสวนากันก็ไม่มีการส่งเอกสารอะไรคืนกลับมาสักอย่างเลยนะครับและไหนจะเรื่องของการเช่าเหมาลำเครื่องบินอีกครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน เอาไปทำอะไรครับถามจริงเดินทางอะไรเยอะขนาดนั้นทำไมถึงได้จะต้องมีการเหมาลำเครื่องบินทั้งลำเพื่อให้นโยบายมันสามารถเดินหน้าได้ก็อยากให้ช่วยตอบคำถามทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับและถึงแม้ว่าผมจะ ลงไว้นะครับว่าผมอยากจะขอตัดตัวกอรมนเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า ล้านบาทแต่ความจริงนะครับงบประมาณของเขาเนี่ยเอาจริงๆเลยคืออยากจะตัด ให้เฮี้ยนเหลือแค่เงินเดือนของข้าราชการเท่านั้นเลยครับอยากจะตัดมัน สี่พัน กว่าล้านเลยซะด้วยซ้ำแต่เพราะว่าไม่สามารถขอข้อมูลอะไรได้เลยไงครับเอกสารอะไรไม่ได้สักอย่างจะถามอะไรก็ถามไม่ได้เพราะว่าไปคุยกันเองนอกห้องเสร็จแล้วก็ปล่อยผ่านเลย ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ